สวัสดีครับ สวัสดีทุกทุกท่านนะครับ สวัสดีทุกทุกท่าน สวัสดีนักสะสมเหรียญทุกทุกท่านและเพื่อนเพื่อนทุกท่านที่ชอบชมเหรียญนะครับ นะครับสำหรับการรีวิวเหรียญนี้นะครับ เป็นเหรียญที่ระลึกนะครับ เป็นเหรียญที่ระลึกอีกแล้วนะครับ ที่ระลึกสองสีนะครับ เป็นเหรียญที่ระลึกในวาระต่างๆนะครับ ที่สมัยรัชกาลที่เก้านะครับ สำหรับวันนี้เป็นวาระที่ สามสิบห้านะครับ เป็นวาระที่สามสิบห้านะครับ เป็นเหรียญ ครบรอบเจ็ดสิบสองปี กรมธนารักษ์ครับเจ็ดสิบสองปีกรมธนารักษ์นะครับนะครับเป็นเหรียญสวยๆนะครับสวยๆนะครับ วาระที่สามสิบห้านะครับ แล้วก็ ลักษณะของเหรียญก็เป็นเหรียญโลหะสองสีนะครับสีขาวและสีทองนะครับแล้วก็ ขอบเหรียญก็ขอบฟันเฟืองสลับเรียบนะครับ ขอบฟันเฟืองสลับเรียบนะครับเส้นผ่าตรงกลางก็ยี่สิบหกมิล น้ำหนักอยู่ที่เอ่อ แปดจุดห้ากรัมนะครับ แปดจุดห้ากรัม นะครับ แล้วก็ เอ่อ ลวดลายของเหรียญนะครับลวดลายของเหรียญก็ ด้านหน้าเหรียญนะครับกลางเหรียญก็เป็นพระรูปพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชนะครับ นะครับฉลองพระองค์สากลนะครับแล้วมีข้อความว่า พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชนะครับแล้วก็ประเทศไทยนะครับประเทศไทยนะครับ ด้านหน้านะครับด้านหน้าของเหรียญนะครับ ด้านหน้าของเหรียญนะครับส่วนด้านหลังของเหรียญนะครับด้านหลังของเหรียญก็ มี กลางเหรียญก็จะมีเครื่องหมายของกรมธนารักษ์นะครับเครื่องหมายกรมธนารักษ์กลางเหรียญนะครับ และรอบเครื่องหมายกรมดังกล่าวก็จะมีเลขเจ็ดสิบสองนะครับเลขเจ็ดสิบสองนะครับเนี่ยครับเจ็ดสิบสอง เจ็ดสิบสอง เจ็ดสิบสองนะครับนี่คือเลขเจ็ดสิบสองนะครับเจ็ดสิบสอง เจ็ดสิบสองนะครับซึ่งเป็นเลขอาราบิกนะครับครับ วางสลับเรียงกันไปอยู่อย่างนี้นะครับเลขเจ็ดสิบสองนะครับแล้วก็จะมีข้อความว่าครบเจ็ดสิบสองปีนะครับ อ่าเจ็ดสิบสองปีนะครับเอ่อ ยี่สิบสามพฤษภาคมนะครับยี่สิบสามพฤษภาคมสองพันห้าร้อยสี่ สองพันสี่ร้อยสามสิบหกถึงสองพันห้าร้อยสี่สิบแปดนะครับนะครับนี่ครับ แล้วก็มีข้อความว่าสิบบาทนะครับนะครับครบเจ็ดสิบสองปี ยี่สิบสามพฤษภาคมสองสี่เจ็ดหกถึงสองห้าสี่แปดนะครับ นะครับอันนี้คือด้านหลังของเหรียญนะครับด้านหลังของเหรียญนะครับ นี่ครับเหรียญนี้ก็เป็นเหรียญครบรอบในวาระวันที่ยี่สิบสามพฤษภาคมสองพันห้าร้อยสี่สิบแปดนะครับ ส่วนวันประกาศใช้ก็สิบเก้าพฤษภาคมสองพันห้าร้อยสี่สิบแปดนะครับ นะครับ จำนวนการผลิตก็สามล้านเหรียญนะครับสามล้านเหรียญจำนวนการผลิตนะครับสำหรับเหรียญนี้นะครับ สามล้านเหรียญจำนวนการผลิตนะครับอันนี้เป็นเหรียญวาระที่สามสิบห้านะครับเจ็ดสิบสองปีกรมธนารักษ์นะครับ เหรียญนี้ก็จะมีเหรียญในราคาที่ สิบ บาทนะครับ แล้วก็มีขัดเงาราคาที่ ยี่สิบ บาทนะครับนะครับ มีสองราคานะครับ เป็นเหรียญขัดเงากับเหรียญธรรมดาอย่างนี้นะครับ แล้วก็อ้างอิงจากข้อมูลจาก ราชกิจจานุเบกษาเล่มที่หนึ่งร้อยยี่สิบสองตอนที่สี่สิบนะครับ สำหรับเหรียญที่ไม่ผ่านการใช้งานแล้วนะครับ ไม่ผ่านการใช้งานเลยนะครับเป็นเหรียญใหม่ๆที่เขามีไว้ให้เราสะสมก็ ราคาประมาณ แปดสิบ บาทต่อหนึ่งเหรียญนะครับ แปดสิบ บาทต่อหนึ่งเหรียญนะครับสำหรับเหรียญที่ไม่ผ่านการใช้งานเราจะหาสะสมก็ ราคานี้ประมาณนี้นะครับ โดยประมาณนะครับ โดยประมาณนะครับ ส่วนเหรียญที่ผ่านการใช้งานแล้วที่จะหาสะสมก็ราคาก็แตกต่างกันไปนะครับ พูดอย่างนี้ทุกครั้งนะครับ พูดอย่างนี้ทุกครั้งเพราะ ทุกเหรียญทุกอันจะราคาแตกต่างกันไปนะครับ แตกต่างกันไปนะครับจุดที่ภาพหน้าเหรียญนะครับ แล้วก็ ไม่ได้มาประกาศรับซื้อหรือว่ามาแลกเปลี่ยนประการใดนะครับ เอามาเรียนรู้ด้วยกันแล้วก็เอามาศึกษาด้วยกันนะครับ ว่ารูปแบบของเหรียญเป็นยังไงลักษณะของเหรียญเป็นยังไง จำนวนการผลิตเท่าไหร่อะไรอย่างนี้นะครับ แล้วหน้าตาของเหรียญขอบเป็นยังไงนะครับ ฉะนั้นบางเหรียญเอ่อบางท่านมีบางท่านไม่มีนะครับ แล้วก็บางท่านรู้บางท่านไม่รู้ก็มาศึกษาด้วยกันนะครับ แต่ส่วนตัวแล้วเอ่อมีเหรียญอยู่แต่ยังไม่รับซื้อประกันใดนะครับ ไม่รับซื้อประกันนะครับ ขอบคุณมากๆนะครับสำหรับการติดตามรับชมกันมานะครับติดตามรับชมกันมาเยอะๆนะครับ พบกันใหม่คลิปหน้าเหรียญหน้านะครับ วันนี้คลิปนี้เดี๋ยวนี้ขออนุญาตลาไปก่อนนะครับ พบกันใหม่คลิปหน้าเหรียญหน้าว่าจะเป็นวาระรายเหรียญใดก็มาลองดูกันนะครับ นะครับ ขอบคุณมากๆนะครับสำหรับการติดตามรับชมกันมานะครับลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ